สวัสดีค่ะม.1 ยุวกาชาดนะคะ ปีการศึกษา 2564 นะคะ เด็กๆจะไม่เคยเจอกับครูมาก่อนนะคะ เพราะว่าหนูเรียนมาหลายหลายครูแล้วนะคะ เพราะว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยเราสลับกันนะคะ เราเปิดเทอมมาเรียนประมาณเดือนครึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าเด็กๆยังไม่มีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับครูตัวเป็นๆนะคะ เพราะว่าหนูเป็นน้องม.1 น้องใหม่ แล้วก็เลือกที่จะเรียนยุวกาชาดนะคะ ครูแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ครูชื่ออาจารย์ปรีชดารักบางแหลมนะคะ ก็จะสอนเราตลอดปีการศึกษานี้นะคะ แต่ว่าเรื่องของการเข้าค่ายช่วงเดือนมกราคมกุมภาคมไม่แน่ใจว่าเราจะได้เข้าค่ายกันไหมนะคะ หน่วยที่ครูจะสอนพวกเราเนี่ยจะเป็นเรื่องของการร้องเพลงนะคะ นันทนาการนั่นเองฐานของเรานะคะ จะมีอาจารย์สอนสองท่านด้วยกันนะคะ ในระยะเวลา 2 สัปดาห์ที่นักเรียนจะเรียนกับครูนะคะ ก็คือครูอาจารย์ปรีชดารักบางแหลมนะคะ แล้วก็มีอาจารย์ทนายนะคะ อาจารย์ทนายช่วยชู อาจารย์ก็จะจบเอกไว้นะคะ ก็จะถนัดที่จะสอนร้องเพลงพวกเราอยู่แล้วนะคะ เราก็จะได้เรียนในเรื่องของการร้องเพลงนะคะ แล้วก็ครูจะสอนเราเฉพาะเพลงหลักๆ แค่ 4 เพลงเท่านั้นที่เราใช้ในการเข้าค่ายยุวกาชาดนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมยุวกาชาดที่นักเรียนยุวกาชาดจะต้องได้ความรู้จากตรงนี้ไปนะคะ ในหน่วยตรงนี้ ทีนี้อันแรกเลยนะคะ เราจะสอนเนี่ยก่อนที่ครูจะสอนร้องเพลงยุวกาชาดเนี่ยนักเรียนต้องรู้จักเบื้องต้นของหลักการร้องเพลงยุวกาชาดก่อนนะคะ หรือว่าร้องเพลงโดยทั่วไป นะคะ ทีนี้เวลาหนูเรียนร้องเพลงโดยทั่วไปนะคะ องค์ประกอบหลักๆใหญ่ๆเลยเนี่ยมันจะมีอยู่3องค์ประกอบใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ที่นักเรียนต้องรู้เลย ก็คือส่วนใหญ่นักเรียนจะเห็นว่าการร้องเพลงเนี่ย1นะคะสำคัญที่สุดก็คือเสียงนะคะ แก้วเสียงของแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนแก้วเสียงเพราะมากเลยนะคะ บางคนแก้วเสียงทุ้ม บางคนแก้วเสียงหนาเขาเรียกว่าหนานะคะ แล้วก็บางคนแก้วเสียงนอกจากหนาแล้วสามารถร้องได้เยอะๆเป็นเวลานานๆทีเดียวนะคะ อันนี้คือเรื่องของแก้วเสียง ส่วนอันที่สองนะคะเรื่องของสมาธินะคะ เวลาเราร้องเพลงสิ่งที่นักเรียนต้องมีก็คือสมาธินะคะ มีความจำเป็นมากเลยในเรื่องของสมาธิ ถ้านักเรียนไม่มีสมาธิในการร้องเพลงเนี่ย เราไม่สามารถที่จะส่งอารมณ์หรือว่าส่งความรู้สึกให้ผู้ชมได้ว่าเราต้องการสื่ออะไรนะคะ แล้วก็ส่วนที่3เลยนะคะ ก็คือ เรื่องของการเขาเรียกอะไรนะคะ inner หรือว่าอารมณ์เพลงนะคะ เราจะต้องมีอารมณ์ร่วมในกับเพลงนะคะ สมมติว่าเราเรียนร้องเพลงไปนะคะ ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทยไหมคะเราจะมีความรู้สึกมันมีพลังแบบนี้ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทยมันไม่เหมือนกันเห็นไหมนักเรียนเห็นไหมครับอารมณ์ของความรู้สึกนะคะทีนี้เรามาดูกันก่อนเลยนะคะในเรื่องของศิลปะการขับร้องก่อนที่จะร้องเพลงนะคะ การขับร้องก็จะเป็นกิจกรรมร้องเพลงดนตรีวิธีหนึ่งนะคะที่ให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะกับผู้ร้องและก็ผู้ฟังนะคะในการขับร้องนะคะก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะคะก็คือร้องเดี่ยวนะคะแล้วก็ร้องเป็นหมู่นะคะร้องเดี่ยวก็คือหมายถึงการร้องคนเดียวเดี่ยวก็คือคนเดียวนะคะก็มีดนตรีประกอบการร้องนะคะร้องหมู่นะคะร้องหมู่นี่เราเรียกว่าร้องเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะ2คนขึ้นไปเราเรียกว่าร้องหมู่นะคะ ทีนี้นักเรียนเรียนของครูเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสียุวกาชาดนะคะพอเป็นสียุวกาชาดแล้วเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยครูจะให้ร้องเป็นหมู่นะคะสีเขียวสีเหลืองสีชมพูสีฟ้าอย่างเงี้ยนะคะเป็นหมู่หมู่ที่1หมู่ที่2หมู่ที่3หมู่ที่4แล้วแต่นะคะแล้วก็ร้องขับพลังเพลงขับเคลื่อนออกมานะคะให้ครูดูว่า feeling นะคะอารมณ์ในการร้องเพลงการจำเนื้อเพลงแล้วก็การถ่ายทอดเนื้อเพลงนะคะออกมาเป็นเช่นไรนะคะ โอเคนะคะทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะฝึกร้องเพลงยุวกาชาดเพลงบังคับหลักของครูเนี่ยประมาณ4เพลงนะคะบางเพลงนักเรียนเคยได้ยินแล้วเช่นเพลงสามัคคีชุมนุมนะคะทีนี้เรามาดูจุดมุ่งหมายในการร้องเพลงก่อนนะคะก่อนที่เราจะฝึกนะคะอันดับแรกเลยนะคะระหว่างนอนร้องเพลงนั่งร้องเพลงแล้วก็ยืนร้องเพลงนะคะหนูตอบครูได้ไหมคะว่า แบบไหนเสียงจะออกมาเต็มปอดที่สุด นะคะ จริงๆแล้วหนูครูว่าหนูน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วล่ะค่ะก็คือยืนถูกไหมคะยืนมันจะมีพลังเสียงออกมาเต็มที่นะคะพลังปอดแต่นอนร้องเพลงนักเรียนมันจะออกมาได้ไงคะใช่ไหมคะนักเรียนก็ไม่สามารถจะส่งพลังนะคะแล้วก็ที่สำคัญต้องมีปอดที่แข็งแรงนะเวลาเราจะร้องเพลงต้องมีการออกกำลังกายนะคะนักร้องถ้าเรียนเห็นเนี่ย ในข่าวเนี่ยนะคะ เวลาเรามีนักร้องต่างๆร้องเพลงหนูจะเห็นว่าเขาจะไม่ดื่มน้ำเย็นนะคะเขาจะออกกำลังกายนะคะพร้อมที่จะร้องเพลงนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะร้องเพลงกับครูหรือยังคะ พร้อมไหมคะน่าจะลองพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวถ้างั้นอันดับแรกครูทวนอีกนิดนึงนะคะสิ่งที่นักเรียนเตรียมก็คือ1ยืนก่อนนะคะถ้ายืนจะต้องมีความมั่นใจนะคะในการยืนร้องนะคะมีความสบายสบายธรรมชาตินะคะแล้วก็ไม่เกร็งตัวนะคะต่อมาอันดับที่2ก็คือการหายใจค่ะหายใจโดยการใช้ลมนะคะแล้วก็อันดับที่3นะคะก็คือร้องสระหรือว่าเราเรียกว่าอักขระนะคะต้องมีความชัดเจนงองูนะคะยังเลยหงหงอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะก็ต้องงงงงอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเนื้อเพลงในความหมายเวลาเราจะร้องเพลงเนาะ นะคะอีกอันนึงนะคะนอกจากอักขระแล้วพยัญชนะก็สำคัญนะคะขากรรไกรนะคะเราต้องไม่เกร็งนะคะปากต้องคล่องนะคะพร้อมที่จะร้องภาษาต้องชัดเจนนะคะมีเสียงที่กังวานนะคะรู้จักเสียงของตัวเองนักเรียนรู้ไหมคะไดนามิกนะคะเสียงของเราเนี่ยเสียงเราเป็นยังไงนะคะเสียงเราเป็นคนเสียงแหบเสียงหวานเสียงเพราะเสียงนุ่มบางคนเนี่ยแค่เราได้ยินประโยคสั้นๆของเขาเรารู้สึกต้องหันไปมองอ่ะบางคนนี่หนูเห็นไหมคะหน้าตานี่แบบธรรมดาธรรมดาแต่ ขออนุญาตนะคะทุกคนก็จะเหลือบไปมองขออนุญาตครับทุกคนก็จะอ๋อเอาหันมามองใช่ไหมคะเสียงนี่มีอิทธิพลมากนะคะแล้วก็มีอำนาจนะคะบอกพลังบอกสิ่งซ่อนเร้นรู้จักเสียงตนเองแล้วนะคะรู้จักฝึกซ้อมนะคะก็คือ โทษนะคะฝึกซ้อมซ้อมอย่างมีประสิทธิภาพนะคะรู้จักขั้นตอนยังไงนะคะเทคนิควิธีนะคะรู้จักตีความหมายของเพลงนะคะเมื่อกี้ที่ครูบอกว่ามี inner นะคะฉันรักเธอเหลือเกินเหลือเกินอะไรเงี้ยนะคะมันต้องทอดเสียงตามไปด้วยนะคะ ยังจำได้เสมอหรือว่าเพลงบุพเพสันนิวาสนะบุพเพสันนิวาสเขาร้องยังไงแล้วนะเนื้อเพลง บุพเพสันนิวาสอ๋อจำไม่ได้เนาะ
เธอหนอเธอฉันมีแต่เธอในหัวใจ เธอหนอเธอไม่มีผู้ใดเทียมเท่าทัน
โอเคเราก็ต้องตีความหมายของเพลงนะคะต่อไปนะคะการประสานเสียงนะคะนำมาซึ่งความรู้ทักษะการขับร้องนะคะสุขภาพนะสุขภาพก็สำคัญมากเช่นเดียวกันนะคะในการร้องเพลง นะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะข้อสุดท้ายข้อที่13นี่เป็นเรื่องของการรู้จักพัฒนาตัวเองนะคะร้องเพลงแล้วก็ต้องมีเทคนิคมีเทคนิคมีไหวพริบปฏิภาณนะคะในการร้องนะคะแล้วก็ มีทั้งมีความรู้ทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัตินะคะ นะคะนี่ในหน่วยของการฝึกร้องเพลงของครูนะคะมีแค่นี้นะคะ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะเด็กๆบ๊ายบาย